สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตต้นทุเรียนนะคะ ที่มันเคยเป็นโรค ยอดแห้งใบแห้งแล้วก็ ร่วงหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็เปิ้ลก็มีวิธีการรักษานะคะ ซึ่งสามารถที่จะย้อนดูได้ในคลิป นั้นนะคะ ก็คือทุเรียนยอดแห้งรักษาหายได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ครบ1เดือนพอดีนะคะ ที่ทำการบำรุงรักษาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสัญญาณเตือนที่ดีว่าคือรากของเขาเริ่มกลับมาแล้วก็ ยอดแห้ง ใบแห้ง นี้รักษาหายได้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะก็คือยอดของเขานะคะ ก็ มันยอดแห้งที่เคย ต้นนี้นะคะ มันหายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือยอดใหม่เริ่ม ออกมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นสัญญาณ เตือนที่ดีนะคะ ก็คือยอดมาก็แสดงว่ารากเขาเดินดีค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ เปิ้ลก็ลงวิธีการบำรุงรักษาของเปิ้ลไป เพื่อนๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีการหว่านโดโลไมต์ไป1ครั้งค่ะ เพื่อปรับค่า pH ของดินนะคะ แล้วก็มีการหว่านยิปซัมไป1ครั้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีการฉีด ธาตุสังกะสีอะค่ะธาตุสังกะสีที่ใส่ปริมาณ3เท่าของที่ฉลากเขาบอกนะคะ ฉีดไปประมาณ3ครั้งค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่ายอดของเขา เริ่มมาแล้วค่ะ ก็กิ่งของยอดนะคะ ก็จะ เป็นสีเขียวค่ะ วิธีการรักษาของเปิ้ลนะคะ ก็ตอนแรกนะคะที่ใช้จริงๆนะคะ เดี๋ยวก็คือจะมีหว่านโดโลไมต์รอบ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รอบโคนต้นเลยนะคะ พอหว่านโดโลไมต์เสร็จนะคะ เปิ้ลก็จะ ปรับทิ้งไว้ประมาณ3วันค่ะ แล้วก็หว่านโดโลไมต์เสร็จรดน้ำค่ะ แล้วก็3วันต่อมานะคะ เปิ้ลก็จะมา หว่าน ยิปซัมพอหว่านยิปซัมเสร็จนะคะ เปิ้ลก็จะ ฉีดพวก ธาตุซิงค์แล้วก็ ฉีดปุ๋ยทางใบด้วยค่ะ ปุ๋ยทางใบที่เปิ้ลใช้ก็เป็น อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ ที่เปิ้ลใช้ฉีด บำรุงต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตร 13-0-46 นะคะ ก็จะปุ๋ยนี้นะคะ ก็จะมีเฉพาะไนโตรเจนกับ โพแทสเซียมค่ะ ตัวนี้จะไม่มีฟอสฟอรัสนะคะ อันนี้ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์หรือว่า ซื้อในร้านการเกษตรทั่วไปได้ค่ะ แต่ของเปิ้ลนะคะ ตัวนี้เปิ้ลสั่งซื้อทางออนไลน์ค่ะ ที่เปิ้ลใช้เป็นประจำก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่าทุเรียนในสวนส่วนใหญ่ของเปิ้ลจะเป็นทุเรียนเล็กค่ะ แล้วก็พวกจุลธาตุอาหารต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตเลยนะคะ ว่าลำต้นของเขาก็จะเขียวยอดของเขาก็จะเขียวก็คือ ถ้าใครสงสัยว่า ยอดมัน อาการต้นนี้มันหนักยังไงก็คือสามารถที่จะย้อนกลับไปดูใน คลิปแรกได้เลยนะคะว่า มันอาการหนักจริงๆค่ะตอนนั้นแต่ตอนนี้นะคะก็คือ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่ามันสัญญาณเตือนที่ดีมันหายแล้วค่ะรากของเขาก็กำลังมานะคะแล้วก็ ฉีด ธาตุซิงค์นี้ไป3ครั้งค่ะ เดี๋ยวพอประมาณอีก ให้มันใบมันเริ่มคลี่กว่าเริ่ม คลี่กว่านี้ก่อนนะคะเปิ้ลจะทำการ ฉีด อาหารพืชแล้วก็ฉีดธาตุซิงค์แล้วก็จะใส่ยิบซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ นั่นก็น่าจะเป็นอีกประมาณ อาทิตย์หน้าค่ะเปิ้ลก็จะมาฉีดอีกนะคะ ก็คือ แต่หัวใจสำคัญ ของการที่ต้นทุเรียนต้นนี้หาย เพื่อนๆรู้ไหมคะก็คือ คลิปที่เปิ้ลทำน้ำซาวข้าวค่ะบอกว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์ก็คือเปิ้ลน่ะ ใช้น้ำซาวข้าวนะคะราดที่บริเวณเนี่ยค่ะบริเวณโคนต้นค่ะ ใช้น้ำซาวข้าวเกือบทุกวันนะคะเพราะว่าบ้านเปิ้ลนะคะอยู่จังหวัดนครพนมแล้วก็ ทานข้าวเหนียวก็เราก็จะมีการแช่ข้าวไว้นะคะน้ำตรงนั้นค่ะเปิ้ลไม่เคยทิ้งเลยนะคะก็จะเอามาราดตรงโคนต้นของต้นทุเรียนต้นนี้ค่ะ ราดเกือบทุกวันเลยนะคะอย่างที่เปิ้ลบอกนะคะน้ำซาวข้าวนี้เราจะไม่ทิ้งไว้เกิน ก็คือ เปิ้ลจะลองใส่ภาชนะแล้วก็ ประมาณ วันหนึ่งก็จะเอามาเทเลยค่ะแต่ถ้าวันไหน ไม่สะดวกจริงๆนะคะเปิ้ลก็จะเอามาเท2 วันแต่เปิ้ลจะไม่ปล่อยให้ทิ้งไว้เกิน2 วันนะคะเพราะว่ามันจะเกิดการบูดมันอาจจะ แล้วก็อาจจะเป็น กลิ่นมันก็จะออกเหม็นเปรี้ยวมันก็จะทำให้ของเรา น้ำซาวข้าวของเราเป็นกรดนะคะก็คือ ต้นทุเรียนนะคะก็คือเป็นโรคยอดแห้งโคนแห้งเนี่ยรักษาหาย ยอดแห้งปลายแห้งเนี่ยรักษาหายได้จริงๆนะคะคือต้นนี้นะคะก็คือเปิ้ลรักษาหายแล้ว ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆลองรักษาตามวิธีที่เปิ้ลแนะนำไปนะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะน้ำซาวข้าวค่ะมีประโยชน์อย่าทิ้งนะคะขอให้เพื่อนๆได้นำ กลับมาใช้มันเป็นของเหลือใช้ที่อยู่ภายในบ้านของเราซึ่งเราทิ้งไปมันก็ เป็นที่น่าเสียดายค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็ลองเอามาใช้ดูนะคะใครที่เจอปัญหาต้นทุเรียนยอดแห้งโคนแห้งค่ะ รักษาหายได้จริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ขอรอให้ใบของเขาออกมาได้เต็มที่ก่อนค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตอาการให้ดูนะคะ แต่ว่าใบเหลืองนี้ก็ยังมีพอให้เห็นบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่เราก็ดีใจขึ้นมาได้บ้างค่ะ เพราะว่าใบยอดมาแสดงว่าต้นของเขาหายสมบูรณ์แล้วค่ะ คลิปหน้านะคะ เราจะมาอัปเดตอาการของต้นทุเรียนนี้อีกนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ